เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Horse Life นั่นเองนะครับซึ่งผมได้ข่าวมาว่าในเกม Horse Life เนี่ยนะครับมีการอัปเดตนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นระบบตลาดนะครับซื้อขายของ หรือว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำม้าหรือว่าไอเทมต่างๆที่เราเนี่ยนะครับได้ไปเก็บมาจากในป่าเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาลงขายได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราไปดูตลาดกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะมีอะไรขายบ้างนะครับแล้วก็วิธีการลงขายไอเทมเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขหรือว่าวิธีการอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับตลาดภายในเกม Horse Life กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเรามาอยู่กันในเกม Horse Life นะครับหรือว่าเกมชีวิตของคนเลี้ยงม้านั่นเองนะครับซึ่งนะผมได้ข่าวมาว่าในเกม Horse Life เนี่ยนะครับมีการอัปเดตนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยมีระบบตลาดนะครับที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำม้านะครับรวมไปถึงไอเทมต่างๆเนี่ยนะครับที่เราไปฟาร์มมาหรือว่าเก็บมาจากในป่าเนี่ยนะครับไปลงขายนะครับในตลาดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะนะครับเรามาดูรายละเอียดในการอัปเดตนะครับครั้งล่าสุดของเกม Horse Life กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามีระบบนะครับหรือว่าฟีเจอร์อะไรนะครับเพิ่มเข้ามาในเกมบ้างนั่นเองนะครับอ่ะนะครับเราไปที่ update log เลยแล้วกันนะปุ๊บอ่านะครับโดยในส่วนแรกนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Market Stall นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้าตัว Market Stall นี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำม้าแล้วก็ไอเทมต่างๆเนี่ยนะครับไปลงขายได้นั่นเองนะฮะอันที่สองนะครับเป็น Horse Stable เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปลดล็อกนะครับเจ้าตัว Horse Stable ของเราเนี่ยนะครับได้ถึง หนึ่งร้อย ช่องเลยนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้นะนะครับเราสามารถปลดล็อกได้นะครับถึง หนึ่งร้อย ช่องเลยนั่นเองนะครับสามารถที่จะเก็บม้าได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวเลยนะฮะอ่ะถัดไปนะครับเป็น Newberry Theme นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นธีมของ Blueberry นั่นเองนะครับและในส่วนที่สี่นะครับเป็น Tier สาม Boss Fight หรือว่ามีการอัปเดตนะครับ Boss Tier สามเข้ามานั่นเองนะครับถัดมานะครับเป็นผลไม้ใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาก็คือผลไม้แคคตัสนั่นเองนะครับซึ่งเอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นผลไม้หรือว่ามันเป็นต้นแคคตัสหรือว่าต้นตะบองเพชรนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น trait นะครับหรือว่ายีนใหม่นะสำหรับม้า Equus Pony Unicorn Gargoyle Kelpie Cafe พูดง่ายๆเลยก็คือมีการอัปเดตนะครับตัว trait หรือว่าตัวยีนเนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามาใหม่ภายในเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันที่เอ่อเจ้าตัว Marketplace นะครับหรือว่า Market Store กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งให้เราเนี่ยไปที่ Market Realm นั่นเองนะครับซึ่งนะฮะเงื่อนไขในการเข้า Market Realm เนี่ยผมก็ได้บอกเงื่อนไขในการเข้าไปแล้วนะว่าเราเนี่ยนะครับต้องการนะครับที่จะปลดล็อกนะครับเจ้าตัว ใบซอส Journal ซะก่อนนั่นเองนะครับเราจึงจะสามารถนะครับเข้าไปที่ Market Realm ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Market Realm นะครับหรือว่าโลกตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งนะพื้นที่ของเจ้าตัว Market Stall เนี่ยนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับลานประมูลตรงนี้เลยนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับก็จะมีแบบเป็นร้านค้ามากมายเลยนั่นเองนะครับซึ่งบางคนเนี่ยนะครับอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าระบบ Market Stall เนี่ยนะครับมันมีไว้ทำไมนะครับเพราะว่าเรามีทั้งระบบเทรดนะครับหรือว่าระบบแลกเปลี่ยนนะครับนี่ที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้ แล้วก็มีทั้งลานประมูลตรงนี้นะครับบางคนอาจจะงงว่านะครับเราจะใช้ระบบ Market Stall ไปทำไมใช่ไหมอ่านะครับผมจะพูดข้อดีของระบบ Market Stall ก่อนแล้วกันนะครับข้อดีของ Market Stall เนี่ยนะครับมันจะมีข้อดีก็คือเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะลงขายไอเทมต่างๆเนี่ยนะครับไว้ในร้านค้าได้แล้วก็สามารถไปยืน เอ เอฟ เค ได้นั่นเองนะครับสองเลยก็คือเราสามารถนำม้าของเราเนี่ยนะครับมาลงขายนะครับในร้านค้า Market Stall ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับข้อดีหลักๆของเจ้าตัว Market Stall นี้เนี่ยนะครับมันมีข้อดีก็คือถ้าหากว่าเราต้องการเทรดม้ากับเพื่อนเนี่ยนะครับเราต้องทำการปลดล็อกม้าก่อนใช่ไหมหรือว่าจะเป็นการซื้อม้าจากลานประมูลเนี่ยนะครับเราต้องปลดล็อกม้าสายพันธุ์นั้นๆก่อนใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการที่จะเออซื้อม้ากากอยเนี่ยนะครับจากลานประมูลเนี่ยนะครับผมก็ต้องทำ quest My Journal เนี่ยนะครับตรงนี้ให้ปลดล็อกของเจ้ากากอยซะก่อนใช่ไหมแต่ว่าใน Market Stall เนี่ยนะครับไม่จำเป็นนั่นเองนะครับเพราะว่าใน Market Stall เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อม้านะครับสายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะไม่ได้ปลดล็อกสายพันธุ์ของม้านั้นๆนั่นเองนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นใน My Journal ของผมเนี่ยนะครับยังไม่ได้ปลดล็อกกากอยกับเคลปี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะครับว่ามีใครขายเคลปี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะซื้อเจ้าเคลปี้เนี่ยนะครับมาเลยแล้วกันอ่ะนะครับเออแต่ว่าเงินไม่พอแฮะงั้นเดี๋ยวลองดูร้านอื่นก่อนแล้วกันนะครับเคลปี้เคลปี้นะครับอ่ะโอเคร้านนี้เนี่ยนะครับมีเคลปี้ขายนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย coin อ่าแล้วก็ดูข้อมูลของม้าได้นั่นเองนะครับแบบนี้อ่ะถ้าว่าถูกใจเราสามารถซื้อได้เลยปุ๊บแบบนี้เห็นไหมดูนะครับใน My Journal เนี่ยนะครับเคลปี้ผมยังล็อกอยู่นะแล้วดูในตรงนี้ปุ๊บอืมนี่เห็นไหมสายพันธุ์เคลปี้นะครับที่เราได้ทำการซื้อมาเมื่อกี้นะครับเราสามารถที่จะเรียกออกมาได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อดีของระบบ Market Stall นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปปลดล็อก My Journal ตรงนี้นะครับให้เสียเวลานั่นเองนะครับเราสามารถที่จะมาซื้อม้านะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะครับต้องมี coin เท่านั้นเองนะฮะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวระบบ Market Stall กันบ้างดีกว่านะครับก็นะครับระบบ Market Stall เนี่ยนะครับมันจะโชว์ไอเทมขึ้นมาตรงนี้เลยนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนดูนะครับไอเทมต่างๆ ได้ที่หน้าร้านค้าตรงนี้เลยนั่นเองนะครับหรือว่าจะทำการกด view sale ตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับก็จะมีรายละเอียดของไอเทมเนี่ยนะครับขึ้นมาแบบครบถ้วนเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราสนใจม้าเนี่ยนะครับเราสามารถกดรูปแว่นขยายนะเพื่อดูรายละเอียดของม้าตัวนั้นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะมี buff นะครับมี trait นะครับมี mutation หรือว่าการกลายพันธุ์นั่นเองนะครับซึ่งนะครับคำเตือนเลยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการเทรดม้าหรือว่าขายม้าให้เพื่อนเนี่ยนะครับหากว่าม้าของเราเนี่ยนะครับถูกฝึกมาแล้วเนี่ยนะครับมีค่า skill ที่แบบสูงมากๆ เนี่ยนะครับหากว่าเราเนี่ยนะครับนำม้าของเราเนี่ยมาลงขายนะครับใน Market Store เนี่ยนะครับม้าตัวนั้นเนี่ยหลังจากที่ถูกซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะถูกรีเซ็ตค่า skill นั่นเองนะครับหมายความว่าคนที่ซื้อม้าของเราไปเนี่ยนะครับก็ต้องนำม้าตัวนั้นเนี่ยนะครับไปเริ่มฝึกใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็จะสูญเสียค่า skill ไปเลยนั่นเองนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงขายม้าให้เพื่อนๆดูละกันนะครับวิธีการลงขายไอเทมเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับมาที่ร้านค้าที่มันเป็นเงาแบบว่างๆแบบนี้นะครับที่มันขึ้นว่า unclaim แบบนี้แล้วก็ให้เราทำการกดเคลมได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็กด create sale ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เลือกไอเทมที่เราเนี่ยนะครับต้องการที่จะลงขายได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะลงขายเจ้าตัว mutation delete potion นะครับก็นะครับด้านบนเนี่ยให้ใส่เป็นจำนวนที่เราต้องการขายนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยให้ใส่เป็นราคาที่เราต้องการขายนั่นเองนะครับหรือว่าหากต้องการที่จะขายม้าเนี่ยนะครับก็ให้กดไปที่ horse ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกม้าที่เราต้องการที่จะลงขายได้เลยแต่ว่าม้าที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะลงขายได้นั่นเองนะฮะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เลือกม้าที่เราต้องการลงขายนะครับแล้วก็ตั้งราคาซึ่งเรานะครับสามารถที่จะตั้งราคาเนี่ยได้สูงสุดเพียงแค่หนึ่งล้าน coin เท่านั้นนั่นเองนะครับแบบนี้แล้วก็หากว่ามีคนซื้อไปเนี่ยนะครับเราจะถูกหักภาษีหรือว่าค่าธรรมเนียมออกไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเราก็จะได้เพียง เก้าแสน coin เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับตั้งราคาเกินหนึ่งล้าน coin เนี่ยนะครับมันจะดีดกลับมาให้เป็นหนึ่งล้าน coin เหมือนเดิมเท่านี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับไอเทมก็เช่นเดียวกันนะครับหากว่าเราตั้งเกินหนึ่งล้าน coin นะครับมันก็จะดีดกลับมาให้เป็นหนึ่งล้าน coin แบบนี้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็เสียภาษีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างลองลงขายตัว Mutation Delete Potion ละกันนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสน coin นะครับซึ่งราคาเวอร์มากไม่น่ามีใครซื้อแบบนี้อ่าเห็นไหมไอเทมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็คนอื่นเนี่ยนะครับสามารถจะซื้อได้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะปิดร้านเนี่ยนะครับให้เรากด remove store ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าไอเทมที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้กลับมาในกระเป๋าเรานะเพราะว่ามันจะค้างอยู่ในร้านค้าแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราต้องการนำไอเทมกลับเข้ากระเป๋าเนี่ยนะครับให้กดกากบาทตรงนี้สักก่อนนั่นเองนะแบบนี้นะครับเราก็จะได้ไอเทมกลับมาแล้วก็กด remove store เพื่อเป็นการปิดร้านได้เลยนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับในการลงขายไอเทมนะครับใน Market Store หรือว่าในร้านค้าตลาดม้านะครับที่เป็นระบบใหม่ภายในเกม Horse Life นั่นเองนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นเนี่ยก็จะประมาณนี้ละกันนะครับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวหากว่าเกม Horse Life เนี่ยนะครับมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ